สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะ ถ้าอยากชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ก่อนนะ เพื่ออัปเดตข่าวสารเนี่ยที่เข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้ชมทุกๆวันเลย เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันด้านหลังกันเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่หายากที่สำคัญเป็น ToyoTA Altis 1.8 ตัว V ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ที่สำคัญหลุดจองด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้นะคะ รอบๆคันกันเลย มาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็น ToyoTA Altis 1.8V ราคาตั้งขายอยู่ที่ 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2017 จดปี 18 เลขไมล์เพียง 183,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม มือเดียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ด้วย ที่สำคัญตัวรถเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้ รอบคันกันเลย คันนี้นะคะได้ในส่วนตัวไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ไฟเลี้ยวอยู่ในกรอบของดวงไฟเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ โครเมียมเงาๆนะคะ2เส้นแบบนี้เลย ที่สำคัญนะคะ ทะเบียนของคันนี้ก็สวยด้วยเลย ทะเบียน 7กไก่ต่อเต่า 7681 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย เดี๋ยวพามาชมถัดมาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ มีตัดหมอกมาให้แล้ว โปรเจคเตอร์มาให้แล้ว ออปชั่นครบจริงๆนะคะ ถัดมาเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมตัวแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวแม็กคันนี้เดิมไม่เดิมนะคะ ดูสีแม็กได้เลยนะคะ สีดำตัดสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เงาๆแบบนี้เลย หัวน็อต5รูนะคะ พร้อมกับตัวรถ ที่ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ นี่ยางบอกเลยว่า ยางใหม่ๆเลยนะคะ ยางปี 2021 นะคะ แบบนี้เลย ถัดมาเลยนะคะ ด้านบนของตัวรถนะคะ มีโลโก้ของตัว Duo VVTi นะคะ นี่โลโก้อยู่ครบ สีของตัวรถก็เป็นสีเดิมๆเช่นเดียวกัน มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ สีของกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย คาดยาวนะคะ ด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญบอดี้ตัวรถของคันนี้นะคะ กระจกก็เดิมเช่นเดียวกันนี่ Toyota นะ Toyota นะคะ อยู่ครบทุกจุดให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้บอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน และก็ไม่เคยถอดเปลี่ยนด้วยนะคะ ที่จับของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย คาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ บอกก่อนว่าตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกด้วย ใครที่หาอยู่รีบจัดเลยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่สีหายากอีกหนึ่งคันด้วยเลยนะคะ ไฟท้ายตัวรถนะนี่เลย ไฟท้ายของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ขึ้นชื่อของ Altis เลยนะคะว่าไฟท้ายเขาสวยจริงๆ คาดด้วยโครเมียมเงาๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า ตัวรถคันนี้เป็นรถที่เข้ามาได้ไม่นานด้วยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพที่แบบ 100% body ของตัวรถก็อาจจะยังไม่ได้สะอาดแบบ 100%นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองนะคะว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ ถัดมาเลยนะคะโลโก้ของตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ Corolla Altis นะคะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย พร้อมกับตัวรถที่เป็นเครื่อง 1.8 ตัว V นะคะท็อปสุดๆไปเลย เราไปชมด้านหลังกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เขาสามารถเปิดนะคะ จากตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ที่ติดตั้งมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะ เรามาดูด้านในที่เก็บสัมภาระกันนะคะ นี่พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่า ไม่บอบไม่ช้ำใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดดูดฝุ่นมารับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ นี่คันนี้มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ เตรียมพร้อมเลย มียางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูหัวน็อตตัวรถกันไหมนี่ หัวน็อตของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่ดี ไม่มีชนละ ไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอน นี่ซีลนะคะ ยังมีรอยเล็บแบบนี้อยู่ด้วยเลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตด้านซ้ายด้านขวา ใหม่กริบแบบนี้เลย เดี๋ยวพามาชม body ตัวรถของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีออปชั่นเกี่ยวกับตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน พามาชมในส่วนของ body นะคะ ภายในกันเลยนะคะ ด้านหลังกันก่อนเลย เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าภายในเขาเป็นสีดำนะคะ สีดำไม่พอเป็นเบาะหนังด้วย พื้นที่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บนะคะ สีขาวแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวออปชันนะคะ ที่รุ่นตัว V มีแล้วนะก็คือม่านหลังนั่นเอง นี่ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาเป็นปรับมือนะคะ จะยังไม่ใช่ไฟฟ้า เขาสามารถเก็บได้แล้วก็เอาออกมานะคะ ที่แขวนแบบนี้ก็ได้ เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่มีที่อิงไหล่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ออปชั่นครบเครื่องมากๆ ที่ปิดเปิดเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ลายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ที่วางแก้วให้นะคะสองฝั่งเลย คุ้มมากๆ ถัดมาเรามาดูด้านในกันบ้าง ตัวรถคันนี้มีที่ชาร์จแบตมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้เป็นสาย USB ได้เลยนะ นี่ ใช้เป็นสาย USB ได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวออปชันนะคะ ภายในตัวรถคันนี้ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ติดตั้งมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เอาไว้ใส่เอกสารหรือว่าเอาไว้ใส่หนังสือเรียนด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีเด็กเล็กนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าตัวรถของคันนี้ บอกเลยว่า perfect มาก ภายในเป็นสีดำไม่พอดูแลก็ง่าย ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าไปด้วยเลยนะคะ ลูกค้าขาเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งของคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ ถือว่าสะดวกแล้วก็สบายมากๆเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ขับหรือว่าเด็กขับวัยรุ่นขับก็ได้เลยสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวรถภายในกัน เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถให้ลูกค้ากันเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น Engine Start แล้วนะคะ Engine Start เรียบร้อยเลยนะ กดปุ๊บ ติดปั๊บเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ให้ลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าร้อน ลูกค้าบอกว่า ลูกค้าไม่ได้ร้อนนะ แต่ว่าน้องเอิญน่าจะร้อนถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าอากาศด้านนอกร้อนมากๆเลยนะคะ ถึงก็ต้องแนะนำให้ลูกค้านะคะ มีรถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ เพราะว่าแอร์เย็นเพลงเพราะฝนตกก็ไม่เปียกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันและก็อีกหนึ่งตัวเลือกให้กับลูกค้าด้วยเลย ใครที่หาคันนี้อยู่แบบอยากได้มากๆเลยนะคะ ก็ต้องรีบเลยนะ ถูกใจนะคะ ก็รีบจัดเลยนะคะคันนี้นะ รีบโทรมาอ่ะเรามาดูในส่วนออปชันภายในกันบ้าง พวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวเพิ่มเสียงลดเสียง ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธรับสายคุยสายก็สามารถที่จะพูดผ่านตัวนี้ได้เลยนะ มาพร้อมด้านขวานะคะ ที่เป็นตัว บอกนะคะ ในส่วนของตัวหน้าปัดนั่นเอง นี่เดี๋ยวลองกดนะ นี่เขาก็จะแบบคอยบอกนะคะว่า คันนี้นะคะ ใช้งานเป็นยังไง ใช้โหมดประหยัดน้ำมันเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะออกทริปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าครบจบมากๆเลยนะคะ ในคันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ด้านในนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของกระจกนะคะ ที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ นี่กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้นะคะ 360 องศา พร้อมกับตัวกระจกของตัวรถนะคะ ที่เป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้ยังเก็บรายละเอียดนะคะ ยังไม่ครบ 100% นะคะ เดี๋ยวเก็บให้รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มาออปชั่นนะคะ ในส่วนของตัววิทยุกันบ้างนะ นี่วิทยุของตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นตัวสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะปิดเปิดหรือว่า เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสาย FM AM ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันใช้เป็นการสัมผัสนั่นเองนะคะ มาพร้อมตัวแอร์นะคะที่ได้ออปชันนะคะเป็นแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือตั้งเป็นออโต้ก็ได้เลยนะ ถือว่าสะดวกแล้วก็สบายในการใช้งานมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะตั้งไว้เป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะบอดี้ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะวางของจุกจิกวางในส่วนของตัวกุญแจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเอาไว้วางกระเป๋าเงินก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเลย นี่เบรกมือเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีตัวสปอร์ตนะคะที่เอาไว้ควบคุมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเอาเป็นสายซิ่งนะ เราก็มีนะคะ ในส่วนของตัวออปชันที่เป็นสปอร์ตตัวนี้นะคะ มีที่อิงไหล่ให้นะคะ มาพร้อมกับด้านในนะคะ ที่มีที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้เยอะมากๆเลย ใส่เหรียญด้านบนก็ได้เหมือนคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่ ตัวรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนวันที่ 2 พฤษภาคม 2561 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้ปี 17 แต่ว่าจด 18 นะคะ แรกจด 1 ปีนะคะ เบนซินล้วน บอดี้เดิม 141 แรงม้า รถคันนี้มาจากบริษัทนะคะลำดับที่ 1 นั่นเอง เดี๋ยวบอกเลยว่าคันนี้ครบจบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะที่ได้ออปชันของคันนี้ครบมากๆ มาพร้อมเพดานด้านบนของคันนี้กันบ้างนะคะ เพดานด้านบนของคันนี้มีไฟส่องแผนที่มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยทั้ง 2 จุด แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกนะคะ ที่ปิดเปิดแบบนี้แล้วก็ปิดไฟแบบนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ที่สำคัญ ตัวนี้มาพร้อมออปชันนะคะ ที่เป็นกระจกนะคะ มองหลังเป็นออโต้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของบอดี้นะคะ ห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่า ไปกันเลย ไปชมห้องเครื่องกัน เดี๋ยวขออนุญาตดับรถก่อนนะคะ ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆ ที่สำคัญเขาเป็นเครื่อง 1,800 ด้วยนะ เรามาดูห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังเก็บรายละเอียดที่แบบว่ายังไม่ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าห้องเครื่องของคันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องเครื่องเดิมๆ ยังไม่ได้เก็บอะไร ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรด้วย มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นตัว Dual VVTi นะคะ เป็นเครื่อง 1,800 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเครื่องของตัวรถกัน บอกเลยว่าน้ำมันเครื่องนี่ใส่กิ๊กเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าเจ้าของคนเดิมเขาดูแลมาดีเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย แต่บอกก่อนว่าเดี๋ยวของเรานะคะมีช่างมืออาชีพนะคะเขาตรวจเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบแอร์นะคะ หรือว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ของเราก็เช็คให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะ มาดูที่หัวน็อตกันบ้างนะ นี่ หัวน็อตฝากระโปรงรถนะคะ เป็นหัวน็อตที่ไม่มีร่องรอยการไขแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างของตัวรถนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะ นี่เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มาดูหัวน็อตถัดมากันบ้างนะคะ นี่ หัวน็อตตัวรถนะคะ ก็ยังไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆนะคะ ที่บอดี้ของตัวรถก็ยังมีมาร์กแต้มสีนะคะ จากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันที่เอาไว้ใช้งานและที่สำคัญตัวรถคันนี้ก็ราคาจับต้องได้นะคะ พนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าอาชีพใดๆนะคะ ที่อยากจะโทรมาปรึกษาเคสก็ปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ได้เลยสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota AlTis 1.8V คันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาพวกเราได้นะคะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ แอดไลน์นะคะ หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ให้กับลูกค้าได้ชมในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
30 วิ
พอแล้ววันนี้ไม่เขาเรียกว่าอะไร